ทุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องคุณมิตรสายเบิดสกูุตคนพบกับต้องเบอเสียงบึงทะเลเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นมือสุดท้ายเนาะพี่น้องของบุญดนันดันหมุนแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะคือตอนเช้าบรรยากาศดีพี่นอ้องอ่าตะเวนกำลังพูดๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะกะ็ก่อนที่ไปติดตามการอ่านส่บาทอยู่แห่งนี้เนาะบรรยากาศ สดอยูตีนผูสังแฮเนพี่น้องบอเซีงเขาฝากซ่องย t u b e และแเพจบอเซีงบึงทะเลเนี่พี่น้องเข้าไปกดติดตามมาแน่นาะพี่น้องเนะาะเพื่อให้เป็นกำลังใจเป็นทิศทางให้บอเซีงนี่ทําคลิปทําซ่องวิดีโอต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บรรยากาศยามตะเศร้าสดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะทำบรรยากาศที่ว่ากะบบัวถึงขนหนาวเนี่พี่น้องก็เย็นสบายอยู่เนาะพี่น้องเนาะเป็นมือสุดท้ายพี่น้องนี่เป็นยามมือเศรา้า ของอ่ายํำเศร้าที่ว่าของจะสิ้นสุดการนั้นที่ว่าทําบุญอยู่ที่อันด่าน,น,นหม่นแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ <c oughs> ก็ประสสุนขึ้นมาก็กเกมที่ว่าจะอันใส่บ้านเลยพี่น้องเนาะก็คนนี่ก็ไล,ลายลยเลยพี่น้องนะ <c oughs> สิบห้อยน้อยใหญ่พื่นเนาะ อันนี้เพิ่นกำลังกำลังขึ้นมาเด้อพี่น้องเนาะแต่ว่ายัางบ่กายัางบ่เบิดนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องคือว่าบัณด,ดานักบนนุญคนนี้ที่อยู่ทั่วมันเลยนะพี่น้องนะอยู่อยู่ทั่วแบบบริเวณที่ว่า อันห้อยพระบาทนี่เนาะคือว่าเป็นเกมที่ใส่บาทนอนนี่เนาะ มีตเยุเนีป่าันวนต่ยาดีก้าิกเอาแาตอซาธุผกขาซูพอออกอินท่เกิดโพธิวันเมลกาเมออกผิดาเกศรนินจีเชียงใหม่บาดัวเมืองเนือแต่ไปบาตาหนึ่ไต้ขอบใจคันไตหนึ่งอ พระเบี้ยปัตจัยิ่หนึ่งเสนกี่เาสาธุอันนีสาธุสาธุูกาสูพออกเพื่อไม่ออกลพุงเลยเนาะไม่ออกพุงหน้าผ้าคำหล่าจันประสตโมทนา่าไก้หนึ่งพูนจำนวนปัตติห้าสิบปันกีบบ้านหัวเมืองเหนือนครไปสอนพรมีหารสรันเาขตดสตูสตูผูกาสูพออกสีลิสมพัณ แรงไม่ออกอลา่อนใส่ยาวงสาโมทนาปาาไก้หนึ่งตายมีพระใจอยู่หาสิบปันกีบบันอุดมบิไลนครนก็นสอนผมมิหานะสาตุอรสัทวสัตวสัตว์ภูขาสูงพอออกอินดาพเสริฐแรงไม่ออก บาทนาะี่คือบรรยากาศสดเดี๋ยวพี่น้องอาาเดาะอยู่ที่ตีนภูสังแหพี่น้องอยู่ที่ด่านขันเนาะเป็นงานบุญประจําปีเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่เมืองหลานไสรแขวงสวัสดิเกตพี่น้องเนาะคือพิธีจัดขึ้นทุกป,ปีเนาะพาเป็นเดือนสะกดกร เป็นเดือนหนึ่งพี่น้องนะเดินบางก่อนกาบปีนี้เริ่มตั้งแต่ปีวันที่13พี่น้องเนาะหมดวันที่15เป็นเืิดขึ้นก็คือมื่อนี้เนาะเป็นมือสุดท้ายพี่น้องพาบรรดานักบุญเพิ่นข,นขึ้นมาเห็นผลทำทานานะพี่น้องเนาะคือพระเซ่งก็นหนึ่งในนั้นเนาะขึ้นไปขึ้นมากับอันสักกะลาพระปาก ที่ดันขันดันมุดน้องพี่น้องเนาะแต่ว่าอย,อยู่ตรงนี้คือว่าดัานมุเนาองพี่น้อง นั่งุูนทัน้งหลายนี่พี่น้องเป็นกระสิมาออมเปียนใส่บากพี่น้อง นอกจีว่าขึ้นมาอ่าสำหรับพอเซมแล้วคื่ว่าหลายหล,ลายอีก,ก่ไปทู่ทุกสารวัตรว่าปีหน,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 นึ่งมีทั้งหนึงปีหนึงมีทังนึงเนาะสีว่าพุจัดขึ้นอ่าอยู่ที่ดานมนอยู่ที่มาาเมืองปารใสแปร์สอเขตองมาใช่จลักล้านเรื่ององมา ต่างแปลงต่างเมืองเนาะน้องเนาะมี่เขาต่างประเทศเขามาเดีินทางกันมาที่ว่ามาทำบุญทำกุศลเสริมบารมีให้ที่นี่น้องๆที่นี่คือเป็นด่านบุญบกดทำน้องๆะเสิ่งว่าทางเข้าคันได้ที่ลงไปอีกทางมา กาบรรดาท่านที่ว่าเข้ามาส่ทางซ่องทางคลิปวิดีโอของบอเสงเนาะพี่น้องเนาะจะให้ได้บุญได้กุศลไปนำกันบรรดาท่านที่ว่าเออเน้นน้อยก็มาบรรดาท่านที่ว่าบุมีโอกาสบุมีเวลาเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าสมทางซ่องหา o ยูทูบของบอเสงเป็นทะเลเนาะพี่น้องเนาะก็ให้ได้บุญได้กุศลไปพบกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่ามีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะขอเสิขอส,ส่วนนเะนาะอากาศทีนาฟ้ามใหม่เปิดจัดขึ้นมาอีกทุกปีเนาะพี่น้องเนาะกามากราบสักการะใดเนาะพี่น้องเนาะอยู่สถานที่ที่ว่าด้านมณฑลผ่านเมืองพลัดไส้แวงสวรรค์ประเทศพี่น้องเนะาะสภรพอากาศคืออย่างที่เห็นพี่น้องด้ารนักพันละลา,ลายพี่น้องเนาะอากาศแบบถึงขั้นว่าหนาวน้องพี่น้องเห็นดีเลย กำลังขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องมือนี้เป็นมือสุดท้ายมือเป็นทับุนถวายสังฆทานนับกบุญคนจะมาะพี่น้องนทาทังท่ายสบายดีด้วยบอกว่าซอยู่อยู่บริเวณนี้แหละที่ว่าสมอยู่าทางซองของบอสเสงเองเนาะพี่น้องาะขอสุดสวดอีกเนาะพี่น้องบรรดาทานที่ว่าบ่ามีโอกาสมาเนาะพี่น้องสะ,ะสมทางซองของบอเสงนี้ก็ อเลยนี่บุญคุณของชิงศักดิ์สิทธิ์ศีรษะที่อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะให้ปกปักษ์ษาให้ได้บุญได้พุทธับกันเนาะพี่น้องเนาะไล่พี่น้องหลายไล่พี่น้อง กัปแลท่านายบันไดกับมาตทมาทิเข่า้มายาในท้านึงเออผูพันาทิเข่ามาให้ยาช่ปากแคเป็นเงี้ประกาศเลยกัมาทมานนั้งสาในเนอเออมาทิศเข่าในยามืนเสียเพราะว่ายาายปากแล้วแค่ทูแค่็ต้งี่ดองก็คืออ่าก็

ครับพ yeah. ี <tampoco S 2> uh, eng eng no. ่น้องเพื่นสีแบ่งเป็นสองกลุ่มเนาะสองสองกลุ่มอะไรพี่น้องัท่านที่ว่าใส่บาทมาปลุกมาตะก็กว้างกันใหญ่หลายเนาะพี่น้องเนาะอ่าที่นี่อกลุ่มหนึ่งนาะ้องน้องกลุ่มมาบดาหญ้าหญ้าปู่เป็นพี่น้อง ใส่บาทเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะวันเสี้งงี้มาคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะมือกองบระมานณเนาะพี่น้องเนาะวันเสีมาตัดข้อท่อแถวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ กําลังจะไปเก็บภาพมาให้พี่น้องเบิ่นอนน,อน้องๆเนาะปลาเสีงเยงจะมาคือบลเสียงว่ามาคนเดียวเนาะมมือกองบลเสงประมาณนําเนาะพี่น้องเนาะก็เลยมาหอต่อแถวเหมืนนอนใส่บาทพี่น้องเนาะ,ะบ่มมาทำบุญทำกุศลไปพร้อมกับบลเสงเด้อพี่น้องที่ส่งปลาเสียงเนาะ xa à, thú à, จบแล้วีินาสนสจบแล้วยังพินาุเดิมเจใหญ่เปดีมากมาอนาบงปพินาบงปพินาเดิอพ่นาความใหม่เด้อพินองเดิอเจมันกะส่วนสดนคือบทเสียงเราเนาะจบแล้วจบแล้วพินิเนพหนาบาปีินาบุญมาบุญมาวาสนาพ่อก็มาได้นะพินองน้องได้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 นาอยู่ดอกคนเคยมาต้องได้มาเพราะมาเพรได้ ก็เก็บเอาบรรยากาศสุดท้ายเดี๋ยวพี่น้องเด้อเนาะสำหรับปีนี้ปลาประจานทานไปก่อนดีเด้อพี่น้องเนาะโดยบรรยากาศที่ว่าลุ่มเล่นเย็นดีนะไอพี่น้องเนาะบรรดาหนันใจกุศลทั้งหลงร้ายกับหล,ลงร้ายไผมากหลงหมานีเนาะพี่น้องเนาะมาทำบุญทำกุศลเด้อพี่น้องเด้อจงเชิดตาหนุนกัน มี<อ>ปัญหาอยมเสียดีเป็นมเมืองวอาพ่อาในงาคร้งนี้อาถูกขอให้เงินอาช่างไทยชายมานั่งลุกคุกขึ้นยืยืเงินกินบวกให้บกชกบวกให้ร้องไห้พักคนนั้นขึนยุ่งยุบลกจ้าเพน่ออันโนซู่ขังพลังมันเงินมันเงินเนาะอยากพูกับคนอืน คนยังงานจัดตกจังเงินเอาของเด้อสิเก็บเมียนให้นดออ่าคนได้กินแล้วเอาไปบว้อยู่หันเด้อลูกเด้อบุตรนี้ไปจัดเนี่ยเยี่ยมแถวเนี่โฟมวมืดอีกแล้วอาจารย์ธรมาเ่าไดร่อยกับบอพ่ออัดเก็บไปเด้อเนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อนี่ข้าวกระจาดอยู่นี่นี่เก็บไปให้็นไหม เก็บไปกองไว้อยู่หันเด้อฉันอยากจะเก็บลูกผู้ใดเก็บได้โฟมหลายผู้นั้นได้เงินหลายคดี้มาอีกแล้วถั่ยนี่นี่มามาเจ้มาเอามาเลยนี่แหงเป็นตะแพงถั่ยเนี่ยสมเพอร์ชิคินทั้งถั่ยพราะหนิงมันงามพวกอีกอันนี้อ่ะอันนี้นี่นี่เออวางให้ถั เราคนน้อยากกินขาบเพียรถ้วยมาเน้อถ้วยมาเนื้อแกะมาแกป้าเอา้พี่น้องพี่น้องคนคนมาแจกมีพี่น้องเนาะเอามีมาแจกพี่น้องเนาะพีน้องมาแจกนะโดยโดพิ่น้อมาแจกพ่น้อขายพี่น้องขายพิ่น้องแจกเคือว่าอยู่ที่สถานที่ร้านมีนี้เนาะเพิ่งขึ้นมาทาบุญพี่น้องเนาะกานที่ทำบุญรานที่ทำบุญได้บุญเนาะโดยโเออ่มาเอ็นบุญนะกระยกได้บุญ บานท่านที่เข้ามาส่งแ้มาตะปูตมาได้ับเก็บถั่วเก็บวขส่งเขึ้นเขาจะอนามัยความงามให้เป็นสีขาวจากผ่านมีอะไรพี่หนาเขาก็ไม่เห็นแคเป็นแบบนีะบ้านรายบ้านร้าย้องทิ้งไปกระดักคนกเยียม้องหาไปเห็ดซอยเนาะ อันนี้ก็หน่อยโอเว็รทกับซีรี่คัพกันอีกแล้วเนาะเลียงแถวสาแถวด้วยอันจะแม่ว่าลูกก็ว่าไม่ได้ก็เล่อนเลียงกันเป็นวันอาจารย์นะครับ <nt> จังหวะน Thank mm -hmm. you. ก็คือเพื่อนมาแจกข้าวทีแล้วพี่น้องดูสักู่้ที่แจกมีแจกเสื้อผ้านุ่งห่มเราพี่น้องเนาะแม่บรรดาเด็กน้อยเพื่อนที่ว่าขึ้นมาทำบุญทำกุศลนี่นี้พี่น้องการที่ว่าทำบุญทำกุศลนั้นพี่น้องมีหลายรูปแบบเราพี่น้องเนาะกาแล้วแต่จิตใจใส่ศรัทธาของไผ่ลาวเนาะพี่น้องเนาะกาขอส่วนส่วนอีกเท่นึงเนาะพี่น้องเนาะโอกาสนาฟ้าใหม่มีนาฟ้าใหม่เนาะพี่น้องเนาะท่านไรที่ว่ามีใจบุญใจกุศลเนาะพี่น้องเนาะแจกมีแจกกระตุ้มขนมก็แจก แจ้งยังก็แล้วแต่พี่น้องเป็นการที่ว่าทำกุศลนะยันที่ว่ายิ่งใหญ่อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะยูนูลแล้วบุญเท้าบุญแล้วพี่น้องสำหรับปีนี้เนาะเป็นการสิ้นของการทำบุญทำกุศลดูที่ด่านบนเนาะพี่นอนะ้องเนาะขอเสียงกระไดโฮมใส่บาทไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ได้เก็บบรรยากาศสดๆให้พี่น้องงับปึงงับสมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กาสถานที่แห่งนี้นพีน้องนองบาเสียงแจ้งอีกตัหนึ่งนอยู่ที่เมืองพลานใสแขวงสอนเขตรนพี่น้องน้อกาบรรดาท่านที่ว่าบมมีโอกาสบมมีเวลามาทําบุญทำกุศลอยู่แห่งนี้นพี่น้องนอสสาหรับปีนี้ปีหน้ากาขอเชิญชวนนพี่น้องนอกามาสมได้นพีน้องนองทาบรรยากาศที่ว่าสดๆเลยพี่น้องนออยู่ที่ตีนผููสังแห่นพี่น้องนอสิมีดาน สถานที่แห่งนี้คือด่านมเนอพี่นองทัดไปแล้วก็ดา่านรถตังรถทราบพ่นองเลยย่ากไปอีกก็สิเป็นด่านขันนพองเนนะที่ว่าบีตำนานเล่าขานกันมาอยู่นอะแต่บอเซงกับบฮู้ว่าตำนานอันขันนะั้นยังไเนอพี่นเการสำหรับมื้อนี้บอเสงได้ทําบุญทํากุศลไปแล้วเนาะพี่น้องที่เข้ามาสมซ่องสมคลิปวิดีโอของบอเสียงนี้นองเนนะให้ได้บุญได้กุศลไปพร้อมๆกันนองเนนะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สาธิตอยู่ดานอันดันหมนนี่เนาะพี่น้องเนาะกาให้สุกุๆๆคนอยู่นี่มีแห่งบุตรสุกคนเนาะที่ว่าบอกว่าจะที่มาทําบุญอยู่แห่งนี้เนาะหรือว่ารับจมอยู่ทางบ้านหรืออยู่ต่างๆประเทศเนาะพี่น้องเนาะกาให้ได้บุญได้กุศลไปพร้อมพอมกับที่สุกุคนที่มาทําบุญอยู่นี่แหละเพาเสียงเองนี่เนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้พอสิ่งจะได้จบคลิปวิดีโอไว้พิงท่านี้เราพี่น้นองเนาะเอาบรรยากาศอันสดๆอยู่สถานที่แห่งนี้อำลาพาจากทานไปนองพี่น้องเนาะท่านใดจิบเก้าโมโหก็ขอให้โรคภัยของท่านนั้นพวงเฮยไปนสารน้างพี่น้องทานใดกำลังเดินทางขอขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพน้พี่น้องเนาะทานใดถ้ามาค้าขายก็ขอให้ค้าขายง่ายมือขึ้นได้แต่ผลกำไรงอกง,งามน้อพี่น้องการสุขสบายดีเกินมีแก่ทุกทุกทานขอเก่าวาคำว่าสบายที่สบายดีพี่น้อง